สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่นาก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพาชมบอนสีสวยๆค่ะ ไม่ห่างจากบ้านพี่นาเท่าไหร่นะโอ้โหบอนสีเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ